สบายดีแม่
สบายดี
โดย โดย
เดี๋ยวนี้เราจะขอปัว
โดย
นิจดวง คันว่ามีเงินมีคำก็ขอให้ช่วยเหลือแน่
โดย
ผู้ข้าทุกข์ยากหลาย
โดย แม่ป่วยเป็นริดสีดวงบ่แม่เนาะ
แม่ป่วยเป็นริดสีดวง ไปใสก็บ่ได้
โดย โดย นี่ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งแม่ใหญ่ ทั้งแม่พรมเนาะ
แม่ทม
แม่ทมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นหั้นทรมานเนาะ เจ็บริดสีดวงหลาย และเพิ่นก็บ่มีเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ บ่มีเงิน
โดย
กันนั่นแหละ อยากให้ขอความช่วยเหลือนำ
โดย แม่ตู้เพิ่นขอความ
ได้ปัว
โดย
มีหากไม้หากยาก็บ่มีเงินไปเอา
มียาดีปัวอยู่แต่บ่มีเงินไปปงค่ายเนาะแม่เนาะ
แม่นละ
โดย นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กระมง 2,000 3,000 นี่แหละนะ
โดย โดย
อย่างนี้เพิ่นว่าในนั้นล่ะ
โดย
ชื่อแล้ว
โดย โดย
กันได้เงินแล้วป๋า มื้อใดก็ได้ว่ะ
โดย นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางแม่ใหญ่ทมเพิ่นเนาะ เพิ่นกะขอความช่วยเหลือเพิ่นว่า เพิ่นกะย่างมาเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องหล้าก็ยังถ่ายคลิปน้องพรม น้องพงอยู่เนาะ และแม่ตู้เพิ่นกะ เพิ่นเห็นน้องหล้ามาหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกะย่างมา
เห็นน้องหล้ามาแล้วมาขอความช่วยเหลือนำ
โดย นี่แหละนะ
ปิดแต่ปัว
โดย นี่แหละน้องหล้าก็ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอความช่วยเหลือแน่
โดย ทาง
ยากหลาย
แม่เพิ่นป่วยเนาะ
ป่วย
เป็นริดสีดวงทรมานเนาะแม่เนาะ
แข้งขาก็มึนใหญ่ ริดสีดวงพร้อม
โดย
ไปใส่บ่ได้ บ่กุ้มปากคือเจ้าแล้ว
นุ่งเสื้อนี่คือนุ่งตัวเก่าเนาะแม่ ลูกมาถ่ายเจ้าตอนนั้นก็ยังนุ่งตัวเก่านี่แหละพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่า
มันเปื้อนน่ะชัก
โดย นี่แหละ เสื้อผ้าแม่เพิ่นก็บ่มีใส่ นุ่งแต่ตัวเก่าตั้งแต่น้องหล้ามาถ่ายชุดก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรายังใส่เสื้อตัวเก่าอยู่ เราบ่มีเสื้อใส่แล้วนี่เนาะ <laughs> อะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าท่านใดเนาะ อยากบริจาคเสื้อผ้าเนาะ อยากให้แม่ตู้เพิ่นนี่แหละเนาะ สินแต้ม เสื้อเพิ่นก็ยังนุ่งตัวเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ตู้เพิ่นก็เพิ่นบ่มีอีหลีใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถึงว่าอันใครแต่ว่ามีเฮือนอยู่เนาะแม่เนาะ
เออ
แต่ว่าการเป็นอยู่ชีวิตจริงหั้นลำบากเนาะแม่
นั่นล่ะ
โดยบ่มีลูกเต้าก็บ่มีผู้อัน
ลูกเต้าก็ไถนาเฮ็ดนาก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกินครับ ก็มีครอบครัวไผมัน
โดย
แม่น่ะช้ำอยู่ผู้เดียว
โดย หากินเองบ่แม่
กินนั่นถ้ากลางบ้านน่ะปลูกปอนหันปอนนี่น่ะกินไป ชามมือชามเบนไป
โดยนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็น้องละก็ขอฝากนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อซอยพิจารณานำ ถ้าใบเอ็นดูสงสารทั้งแม่ทมเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ป่วยเป็นดิดสีดวงเพิ่นก็อยาก ได้ยาเนาะมาปัวดิดสีดวงอยากให้ดีให้เศร้าแล้วเพราะว่า
นั่นแหละ
แต่ละมื้อเพิ่นก็ทรมานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทรมานไปใส่ก็บ่ได้
โดยถ้าว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามาหับมาชมคลิปในมื้อนี้เนาะถ้ามียมมียาดีเกี่ยวกับ ปัวดิดสีดวงกะ อยากซอยเรือแม่ตู้เพิ่นเนาะ
ก็จะให้ความช่วยเหลือแน่เนาะ
ก็ฝากมาได้เด้อจะติดต่อมาหาน้องลาได้เนาะ ถ้าว่าอยากซอยแบบว่าเป็นยมเป็นยาปัวดิดสีดวงให้ทางแม่ตู้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยากขอความช่วยเหลือเพราะว่าเพิ่นบ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มีเงินซื้อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินซื้อ
แม่นเฒ่าแลถูกทรมานมาเป็น ดิดสีดวงอีกไปก็ยากนั่งก็เจ็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางแม่ตู้เพิ่นก็ได้ เพิ่นก็มาหาย่างมาหาน้องหลาทางอยู่เพื่อนน้องสาวพงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ โดยนี่แหละเพิ่นก็บ่มีเนาะ
บ่มีเงินมีคำนะ
โดย
ขอจะคอยความช่วยเหลือแน่
โดยจังใด
พูดผ่ายแน่ทุกอย่าง
โดย นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็ได้ เอาจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องซอยพิจารณานำในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องหลาก็ได้มาอัดคลิปถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมในมื้อนี้ก็ได้ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ แม่ทมเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่น้องหลาไปถ่ายชุดก่อนเนาะ มาตอนนี้เพิ่นก็ยังใส่เสื้อตัวเก่าอยู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่มีเสื้อใส่เนาะ แต่กระบะเพิ่นอยู่เพิ่นก็ได้เฒ่าแล้วเนาะลูกเต้าก็ บ่มีเขาก็ได้ แม่กินข้าวกับหยังซะแต่ละมื้อนะ
อยากเชื่อ
มื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ถ้ากลางบ้านเบ้ก็เป็น หมักทั่วเป็นปลาเป็นยัง น้ำไม้น้ำมันมันแล้ว
โดย
ของ หมูแบงตัวนะ
โอ้ยไทยกลางบ้านแบ่งให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินก็ได้แม่ตู้เพิ่นว่า อยู่กินน้ำอัน
มากินในกลางบ้านแน่
ไทยกลางบ้านเนาะ
เจ้ากับลูกเจ้ามาชงแน่
โดย
น้ำไม้แกงน้ำไม้น้ำมันมันละ มาหากินไปได้
โดย เจ้าคืออยากเหลืองๆเนาะแม่เฮาว่าเจ้าขาดสารอาหารเลย แม่นดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราเหลืองได้นี่ เราก็ได้เราแบบหนึ่งมากันเราป่วยแน่เป็นดิดสีดวงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางแม่ตู้ก็บ่มียมมียาปัวเนาะ
มาคาดแล้วนะก็ได้กินประจำ เออ บ่แล้วบ่มีเงินซื้อนะ
โดย
ละเงินยาคำซื้อ
บ่มีเงินซื้อ ยาก็คันเว้าได้ยินผู้นั้นผู้นี้เว้าก็บ่มีเงินซื้อเนาะแม่
แม่ละ
อืม
ข้าวจงข้าวมีอยู่ยา บ่มีเงินไปตั้งขายเอา
โดย โดยแล้วก็เศร้าอยู่บ่แม่ผู้เขาอันเว้าว่ายาอยู่ทางนั้นทางนี้
ตามเพิ่นว่าว่าครูบากินกระเช้า
อืม
ตามชื่อเพิ่นน่ะครูบากินกระเช้าเช้าหลายคนแล้วว่ะ
โดย นั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ตุเพิ่นมาขอความช่วยเหลือว่ะ
ฉันได้เงินได้คำอะไรก็ไปตั้งค่ายเอา
อืม
น่ามาให้ยายให้เรานะแม่ ให้เราไหม
<laughs> เด้
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ซอยพิจารณานำเด้อพ่อแม่พี่น้อง แม่เฒ่าทมเนาะ
อืม
นี่แหละเพิ่นก็ได้พ่อแม่เอ้ย เพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันกับน้องพงนะอยู่ท่าแขกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องละก็ขอกราบถึงพ่อแม่ พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ช่วยพิจารณานำเด้อไทยว่าสงสารเอ็นดูเมตตาแม่เฒ่าเพิ่นเนาะแม่ตู้เพิ่นก็ สิเป็นยมเป็นยาปัว ที่ว่าเกี่ยวกับฤทธิ์สีดวงนี่แหละก็ เนาะแม่เนาะสาธุแล้วถ้าว่าเอ็นดูเมตตาแม่เพิ่นก็อยากปัวอยากเศร้าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทรมานเนาะบ่ว่า
อืม นั่นแหละยัง <coughs> อยากป่วยอยากเช้า
โดยบ่ว่าผู้ใดถือผู้ใดก็บ่ดีเนาะแม่เป็นโรคอันนี้เป็นนี่พยาธิพะเยานี่ก็
อืม
มันเจ็บมันปวดหั้นแหละมันบ่มีการปิ่นปัวบ่มียมมียากินมันก็ทรมานเนาะ
เออ
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางแม่เพิ่นก็ได้ จังใดก็ พ่อแม่พี่น้องที่ได้เข้ามารับมาชมเบิ่งคลิปในมื้อนี้ก็เนาะ ที่เข้ามาติดตามก็ น้องลาก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะขอขอบมกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน FC เนาะ บ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาอยู่ต่างประเทศเนาะ น้องลาก็ยินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าเอ็นดูเมตตาสงสารแม่เพิ่นเนาะอยากซอยเหลือบ่ว่าจะเป็น
อืม
หยังก็แล้วแต่เนาะที่พ่อแม่พี่น้องได้เอ็นดูเมตตาเนาะน้องหลาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ซอยเหลือทางแม่ตู้พมแม่ตู้ทมเพิ่นเนาะเพิ่นก็ต้องการ ความช่วยเหลือจนย่างมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหาน้องหลาอยู่เฮือนน้องพงเนาะ เพิ่นป่วยเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บดิดสีดวง อยากได้ยมได้ยามากินมาปัวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอความช่วยเหลือหั้นแหละ
โดยนี่แหละ
บ่มีอึดไม่อยากอะ
โดย
ขอความช่วยเหลือเป็นเงินหั้นแหละ
โดย โดย
บ่ได้มาจ้างขายกิน หักไม้หักตอกเขา
โดย โดย นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เสื้อผ้าหน้าแพรทางแม่ตู้เพิ่นก็บ่มีเนาะ <laughs> นี่แหละ นุ่งตัวเก่าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ น้องหลาถ่ายตั้งแต่มื้อนั้นน้องหลาขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็บ่มีดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ตู้เพิ่นนะ ใครแต่ว่ามีเฮือน เฮือนอยู่เนาะแม่เนาะ การเป็นอยู่ของเราแท้จริงเราก็ลำบาก ลูกเต้าก็บ่เบิ่งก็พอส่ำนั้น เขาก็ครอบครัวเขาก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละน้องหลามาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตทางพี่น้อง สปป.ลาวเฮาก็ประมาณนี้แหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลำบากยากขาดแคลนขาดเคินหลายอย่างได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประเทศลาวก็ยังบ่ได้เจริญได้ อยู่บ้านอันยังทุกข์ยังยากอยู่เนาะแม่เนาะ ลำบาก คือในนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องหลาได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ฟังได้เบิ่งนำกันในมื้อนี้กะ ซอยพิจารณานำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ็นดูสงสารเมตตาเพิ่นก็ได้ ทั้งแม่เพิ่นมาขอความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องหลากะได้อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ฟังในมื้อนี้กะ เอ็นดูเมตตาเพิ่นก็ทักมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทักมาหาน้องหลาได้เนาะ น้องหลาก็ขอขอบคุณขอบคุณ ขอขอบมุกขอบใจทั้งพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เขามาฮับมาชมคลิปน้องหลาในมื้อนี้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลาได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮับได้ชมต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้น้องหลาก็สิขอจบคลิปเนาะ จังใดก็ขอกราบวิงวอนผู้หลักผู้ใหญ่ FC ท่านผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนเนาะ ซอยเอ็นดูเมตตาแม่เฒ่าทมเพิ่นแหน่เด้อ เพิ่นอยากได้ยามาปัวดิดสีดวงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องหลาก็กราบวิงวอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซอยเอ็นดูสงสารเพิ่นแหน่เนาะ เอา สำหรับมื้อนี้น้องหลาก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะ สิขอลาพี่ลาน้องพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ขู่สู่คนเนาะ ก่อนสิลาพ่อแม่พี่น้องไปก็น้องหลาก็ขออวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ ขอให้หน้าที่การงานราบรื่น ให้เงินไหลนองทองไหลเข้า ให้เหลือกินเหลือใช้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเบิดสู่ขู่สู่คนทุกท่าน สำหรับมื้อนี้น้องหลาขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีจ้า